HappyKid สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเปิดไข่เอลซ่ากัน ไข่ใบใหญ่มากเลย
สวัสดีค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดไข่เอลซ่ากับโจเซฟกันนะคะ ไข่ใบใหญ่มากเลยใช่ไหมลูก
ใหญ่ ครับ
โจเซฟชอบดูเอลซ่ามากเลย โอลาฟทำปากยังไงเอ่ย แล้วมัชเมลโล่ล่ะทำยังไง
กับแบก เอาเปิดกันเลยครับ สมุดเอลซ่า หนังสือเอลซ่า
ว้าว หนังสือเอลซ่านี่เอง
ว้าว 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 เอลซ่า
แกะสติ๊กเกอร์ดูซิว่ามีสติ๊กเกอร์อะไรมั่ง อยากแกะดูไหมครับ
เอลซ่า ว้าว
ไหนเราลองมาแปะสติ๊กเกอร์กันดูดีกว่า นี่หน้านี้เขาบอกว่าโอลาฟกำลังจะละลาย ไหนเพื่อนๆช่วยเอาสติ๊กเกอร์มาแปะให้โอลาฟหน่อยสิครับ นี่ไงสติ๊กเกอร์ ว้าว แปะเลย โอลาฟไม่ละลายแล้วคราวนี้
แอนนา
โอ้โห แอนนาเบบี้หรือเปล่านี่
ไม่ใช่
โอ้โห แอนนาเบบี้ ว้าว
ไม่ใช่นาเบบี้
แอน อ้าว ไม่ใช่แอนนาเบบี้แล้วอะไรอะครับ ตัวอะไร
แอนนา
แอนนาเฉยๆเหรอ
Stop. I like you though. And this one.
คริสตอฟน่ารักมากเลย เอลซ่าอยู่ไหนนะ เดี๋ยวรอดูซิจะมีเอลซ่าหรือเปล่านะ
จะมีอะไรปานะ ว้าว
มีตัวอะไรบ้างครับ
มี เซเว่นแอนโอลาฟ
สเวนแล้วก็โอลาฟ โอ้โห สองตัวนี้เป็นเพื่อนกันหรือเปล่าครับ
เป็นเพื่อนกัน
หนูชอบตัวไหนเอ่ย
ชอบตัวนี้กับตัวนี้กับตัวนี้
อ้าว ชอบหมดเลยเหรอเนี่ย
มาอยากข้างในขี่อ่ะ
ขี่ได้ไหมเนี่ย
ได้สิ
ว้าว
ว้าว
ดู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  ดุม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 เดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่านะ แต่เราเปิดไข่ชิ้นต่อไปกันก่อนดีกว่า
ก็เล่นชิ้นต่อไป ว้าว เอลซ่า
โอ้ เอลซ่า ว้าว เอลซ่า เอลซ่าอยู่กับเพื่อนๆหมดเลย เพื่อนๆอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ เอลซ่า
ดูกันนอนดูได้คืออะไร สลาม สลาม
ว้าว สลามโอลาฟ
ลามโอลา
โอ้ย สงสัยทุกคนอยากเล่นสลามแน่เลยนะเนี่ย
ลุงอยากเล่นอ่ะ
หนูอยากเล่นด้วยเหรอ โอเค เรามาเล่นกันดีไหมเอ่ย
เยี่ยม
ไหนนับก่อนสิว่าของเล่นทั้งหมดมีกี่อันครับ
1 2 3 4 5 6
6 ชิ้น มีใครมั่งเอ่ย
มีสลาม ก็มีซ่าแล้วก็มีโอลาฟแล้วก็มีเซเว่นแล้วก็มีกิตเตอร์แล้วก็มีแอนนา
โอเค มาเล่นกันเลย เดี๋ยวโจเซฟเป็นคริสตอฟกับสเวนกับโอลาฟนะ แล้วหมามีก็เป็นเอลซ่ากับแอนนา เพราะหมามีเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ
จะเป็นผู้ชาย
อ๋อ โจเซฟก็ต้องเป็นคริสตอฟ อ้าว คริสตอฟขี่สเวนเหรอครับ คริสตอฟจะไปไหนครับเนี่ย
จะไปเที่ยวทราย
เที่ยวที่ไหนนะครับ
เที่ยวที่ทะเล
โอ้ยจะไปทะเลเหรอ ให้พวกเราไปด้วยได้ไหม
ได้
เอลซ่ากับแอนนาไปด้วยนะ
ได้
โอเค
ไปเลย
ขอบคุณมากเลย โอลาฟก็ไปด้วยเลย
ถึงแล้ว
อ๋อ ถึงทะเลแล้วเหรอนี่
ถึงทะเล
คริสตอฟ
ครับ
เรามาถึงทะเลกันแล้ว อากาศดีมากเลย
ก็ดีมาก
ดูซิแถวนี้มีอะไรมั่งเอ่ย อุ๊ย นี่กล่องอะไรนี่ เราลองมาเปิดดูกันไหม
อยากนั่ง
โอ้ สีฟ้าคริสตอฟอยากจับเหรอครับ โอ้โห ดูสิ มันยืดติดมือไปหมดเลย หุยคริสตอฟมาดูกันเนี่ย
ว้าว
โอ้โห ลองจับดูสิ ไหนลองยืนสิ โอ้โห สนุกมากเลย ไหนลองถอดรองเท้าเล่นกันดีกว่า โอ้ย เป็นรอยเท้าเลย คริสตอฟลงมาเดินบนนี้กัน จุ้งจุงจุ้งจุง
ตุ้งตุ้ง ตุ้ง
โอ้โห หนึบหนับมากเลย ไหนโอลาฟลงมาเล่นกันบ้างดีกว่า
อ้าว
โอลาฟดมสิหอมไหม หอม โอลาฟไปไหนเนี่ย
เวลาเป็นอากาศนะ
โอลาฟ
โอลา
โอลาฟเกิดอะไรขึ้น โอลาฟ อุ้ยโอลาฟอยู่นี่นี่เองจ้าเด
ชิเจ้ รองเท้ากล่องยังมา
โอ้ยสเวนมาเล่นด้วยกันไหม
เล่น
โอเคสเวน อุ้ยสเวนหม่ำไม่ได้นะ อันนี้ไม่ใช่ของกิน อุ้ยคริสตอฟช่วยด้วย เอลซ่ามือบวม
กลับมาช่วยแล้ว
โอ้ยขอบคุณมากเลยคริสตอฟ โอเควันนี้เหนื่อยจังเลยกลับบ้านกันดีกว่าปะ อ้าวแอนนากลับบ้านได้แล้ว
รองเท้า
อ้าว
ลืม
ลืมใส่รองเท้าได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเอลซ่าก็ร้องไห้อยากเอารองเท้า
โอ้ไปกลับบ้านกันดีกว่า
แต่มันแต่
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ อย่าลืมไปโรงเรียนด้วยนะบ๊ายบายทุกคน
นี่ไงบ้าน
บา
ถึงแล้ว
ย
อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย